นานๆทีจะได้มาเจอแฟนคลับแฟนละครแบบใกล้ชิดอย่างนี้นะคะนางเอกสาวพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะก็ไม่พลาดจะส่งความสุขกันเต็มที่เลยนะคะแจกลายเซ็นแจกปฏิทินแจกความสดใสไปด้วยในงานเดียวกันค่ะเรียกว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแบบ happy นะคะเพราะว่าสำหรับปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ถือว่าเป็นปีที่ complete ชีวิตสาวพิ้งค์พลอยแล้วค่ะคือนอกจากจะมีงานละครก็ยังมีการจัดสรรเวลาการทำงานพักผ่อนต่างๆได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะมีโอกาสได้ไปเที่ยวมากขึ้นซึ่งพอได้พักก็ได้ฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงค่ะหลังก่อนหน้านี้มีอาการป่วยไฮเปอร์ไทรอยด์มือสั่นระหว่างถ่ายละครนะคะจนต้องหาเวลาพักผ่อนให้มากขึ้นก็เลยเป็นเป้าหมายตั้งใจว่าในปีใหม่นี้เราจะดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องนะคะอีกสาวหนึ่งค่ะโฟกัสเรื่องสุขภาพเหมือนกันนะคะฐิสาวริฐิสาค่ะก็ตั้งใจเลยนะคะว่าจะขยันออกกำลังกายค่ะเพราะนอกจากจะช่วยแก้อาการภูมิแพ้ได้แล้วก็ยังจะทำให้ตัวเองพร้อมลุยงานต่อโดยเฉพาะกับงานละครนะคะอยากจะท้าทายตัวเองลองเล่นบท comedy ดูบ้างค่ะ
ไม่ได้เล่นนานแล้วก็เลยไม่แน่ใจแล้ว เพราะว่าคนอ่ะจะติดกับบทดราม่าที่แบบว่าเราจะเจอดราม่าเยอะค่ะ ก็เลยอยากให้แฟนๆได้เห็นมุมที่หลากหลายมากขึ้นบ้าง เพราะว่าตัวจริงเราเราไม่ได้เป็นคนที่แบบดราม่าขนาดนั้น หรือว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบเครียดขนาดนั้นค่ะน่าจะกลับมาออกกำลังกายมากขึ้น เพราะว่าปีที่มันผ่านผ่านผ่านมาแอบอู้ค่อนข้างเยอะค่ะ ช่วงทำงานก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอาจจะแบบแอบขี้เกียจด้วยก็ส่วนหนึ่งค่ะ คือแบบค่อนข้างผัดอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออปีหน้าน่าจะต้องตั้งใจให้มากขึ้นแหละ
ปีนี้สุขภาพดีขึ้นนะคะใช่คือก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างไม่สบายบ่อยเข้าโรงพยาบาลเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็น hyperthyroid ค่ะใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแล้วก็หยุดยาเอ้ย ลดยาลงแล้วก็ค่าปกติมา สองรอบแล้วค่ะแล้วก็รอเช็ค ประมาณปีหน้าถ้าปกติก็น่าจะไม่ต้องทานแล้วไปช่วงแรกๆก็จะห่วงทำงานค่ะก็จะแบบไม่ได้ขอลาหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอหลังๆปุ๊บรู้สึกว่าเอ้ยเราทำงานทุกวันเลยรู้สึกว่า เราต้องหาไฟอะไรให้กับตัวเองเราก็เลยต้องจัดเวลาให้ได้ตัวเองได้ใช้ชีวิตบ้าง
มาดูเป้าหมายปีใหม่ของฝั่งพระเอกหนุ่มกันบ้างนะคะมิกค์ทองระย้าค่ะที่งานละครว่าฮอตแล้วแต่ว่างานส่วนตัวฮอตไม่แพ้กันนะคะกำลังขยับขยายค่ะจากอาชีพนักแสดงทำธุรกิจด้วยก็คือมีทั้งไร่ผักที่เขาใหญ่แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะกำลังจะเปิดเร็วๆนี้ค่ะซึ่งถ้าถามว่าเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่รับมือกับผลกระทบจากวงการละครตอนนี้หรือเปล่านะคะหนุ่มมิกบอกเลยค่ะว่าก็มีส่วนอยู่บ้างมองว่าถ้ามีจังหวะและโอกาสตัวนักแสดงเองก็สามารถทำงานอื่นควบคู่ไปด้วยนะคะยังไม่รวมถึงการทำคอนเทนต์ออนไลน์ที่จะเป็นอีกช่องทางสำคัญสำหรับคนบันเทิงยุคนี้ค่ะ
ผมว่ามันน่าจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงมากกว่าครับ การเปลี่ยนแปลงที่แบบ มีออนไลน์เข้ามามากขึ้นนะครับผมละครก็มีการปรับเปลี่ยนมากขึ้น อาจจะมีแพลตฟอร์มใหม่ๆที่ที่มันเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าในในจังหวะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงที่แบบเราจะค่อยๆปรับเปลี่ยนมันไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับค่อนข้างปรับตัวฮะคือเราต้องไปทางออนไลน์ด้วยเหมือนกัน เราต้องมีแบบช่อง YouTube มี TikTok หรือมีอะไรที่มันแบบเข้ามาเสริมเราให้ให้คน ให้ให้คนอีกอีกส่วนหนึ่งที่เขาแบบไปทางออนไลน์นะเขาได้โอเคเขาได้เห็นเรามากขึ้นด้วยอะไรแบบนี้ครับ
เห็นพระเอกนางเอกผันตัวมาทำคอนเทนต์ออนไลน์กันเยอะนะคะไม่ใช่ว่าจะง่ายคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเนื้อหานี่ก็เป็นแนวไลฟ์สไตล์ก็จริงแต่ว่าส่วนที่ยากคือ production ค่ะหลายคนคือถ่ายเองตัดเองนะคะก็มองว่าเป็นโอกาสให้ได้เรียนรู้งานเบื้องหลังไปในตัวค่ะ